การดำเนินงานควบคุมยาสูบระดับจังหวัด หรือจังหวัดปลอดบุหรี่ เป็นการดำเนินงานตามกรอบของแผนยุทธศาสตร์การควบคุมยาสูบแห่งชาติ โดยมีคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบจังหวัด ที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานกรรมการ พร้อมด้วยภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เป็นกลไกหลักในการควบคุมยาสูบในเขตจังหวัด โดยมีมาตรการที่สำคัญ คือ การขับเคลื่อนกลไกการดำเนินงานควบคุมยาสูบระดับจังหวัด การป้องกันนักสูบหน้าใหม่ การช่วยให้ผู้เสพเลิกสูบ การบังคับใช้กฎหมายและการทำให้สิ่งแวดล้อมปลอดบุหรี่ และเพื่อให้การทำงานควบคุมยาสูบระดับจังหวัดมีประสิทธิภาพ หลายๆ จังหวัดจึงได้พัฒนานวัตกรรมรูปแบบต่างๆ ขึ้น เพื่อหนุนเสริมการขับเคลื่อนงาน ทั้งนวัตกรรมที่เป็นรูปธรรม เช่น เครื่องมือ หรือตัวช่วยในการทำงาน และนวัตกรรมทางสังคม เช่น ปรับแนวทางการทำงาน หรือการสร้างความร่วมมือระหว่างเครือข่าย จังหวัดอำนาจเจริญ ได้จัดทำคู่มือประจำตัวผู้สูบบุหรี่เพื่อช่วยบำบัด และติดตามการเลิกบุหรี่แบบง่าย หรืออำนาจเจริญ 4 ส โดยมีรายละเอียดและขั้นตอนช่วยเลิกบุหรี่อย่างครบถ้วน ผู้ใช้สามารถให้คำปรึกษาเบื้องต้น ประเมิน และติดตามผู้เลิกสูบบุหรี่ได้แม้ไม่ผ่านการอบรม จังหวัดนครปฐมเดินหน้าทำงานควบคุมยาสูบร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่อย่างเข้มแข็ง โดยเฉพาะวิกฤตโควิด-19 ทำให้เกิดการบูรณาการงานช่วยเลิกบุหรี่ กับทีมสหวิชาชีพที่ให้การช่วยเหลือทางด้านจิตใจผู้ประสบภาวะวิกฤต หรือ MCAT ซึ่งสามารถช่วยให้ผู้ป่วยโควิด-19 เลิกสูบบุหรี่ได้อีกทางหนึ่ง ในพื้นที่ภาคอีสาน การขับเคลื่อนเพื่อสร้างเครือข่ายทางสังคมของจังหวัดร้อยเอ็ดดำเนินงานตามแนวนโยบายของคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบจังหวัด เพื่อลดการบริโภคยาสูบและลดจำนวนนักสูบหน้าใหม่ ผ่านเครือข่ายภาคประชาสังคมในพื้นที่อย่างเข้มแข็ง จังหวัดสุโขทัยถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีเครือข่ายบังคับใช้กฎหมายที่เข้มแข็ง ทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด ตำรวจ สำนักงานขนส่ง สรรพสามิต เทศบาลเมืองสุโขทัย และสาธารณสุข เน้นสร้างการรับรู้จนเกิดการยอมรับแบบไม่ต่อต้าน เพื่อนำสู่ความยั่งยืน นอกจากการพัฒนานวัตกรรมเพื่อหนุนเสริมการทำงานควบคุมยาสูบระดับจังหวัดแล้ว ในระดับพื้นที่ปฏิบัติการยังได้คิดค้นนวัตกรรม ชวนช่วยเลิกบุหรี่ เพื่อนำมาใช้ในการทำงานอีกด้วย นวัตกรรมภูเขาไฟสู้ภัยบุหรี่ เครื่องมือช่วยเลิกบุหรี่ของทีมสหวิชาชีพ โดยศูนย์บริการสาธารณสุข 67 ทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร เครื่องมือสำคัญที่สามารถสร้างแรงจูงใจให้ผู้ใช้บริการได้เห็นถึงพิษภัยบุหรี่และใช้ความพยายามในการเลิกจนสำเร็จ ส่วนที่จังหวัดตรัง นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีตรัง ได้คิดค้นนวัตกรรม ลูกอมตะลิงปลิงลดระดับสารนิโคติน ซึ่งผลการทดลองใช้พบว่าสามารถช่วยลดความอยากบุหรี่ได้จริง แม้ขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนวิจัยเบื้องต้น แต่หากผลออกมาเป็นที่น่าพอใจ ก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญในการชวนช่วยเลิกบุหรี่ได้ จากการทำงานของกลไกทุกระดับพร้อมภาคีเครือข่ายที่เข้ามาผสมผสานความร่วมมือ และหนุนเสริมการทำงานกันอย่างเข้มแข็ง เพื่อเดินไปถึงเป้าหมายสำคัญที่ทุกคนอยากเห็น คือสามารถลดจำนวนผู้สูบบุหรี่ให้เหลือร้อยละ 15 ในปี 2568 เพื่อสร้างรอยยิ้มที่สดใสกลับคืนสู่ทุกครอบครัวอีกครั้ง